สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูนุ่นอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาห้องสมุดนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ เมื่อคลิปที่ผ่านมานะคะ คุณครูก็ได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญของเรื่องนะคะ การตั้งคำถามและการตอบคำถามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ และทบทวนบทเรียนนะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ ในหัวข้อเรื่องพยางค์และคำค่ะ เรามาดูความหมายของพยางค์และคำกันค่ะ พยางค์นะคะ พยางค์หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งนะคะ นับเป็นหนึ่งพยางค์นะคะ ซึ่งจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ อีกครั้งนะคะ พยางค์หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมานะคะ ครั้งหนึ่งนับเป็นหนึ่งพยางค์นะคะ ซึ่งจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะ เด็กๆคะ เรามาดูพยางค์ที่ไม่มีความหมายกันค่ะ เวลาพวกเรานะคะ เปล่งเสียงออกมาในแต่ละครั้งนะคะนะ เราก็จะนับเป็นหนึ่งพยางค์นะคะลูก เรามาดูพยางค์ที่ไม่มีความหมายกันค่ะ เช่นนะคะ เช่น ขะ ขออะขะนะคะ ขออะขะ ไม่มีความหมายนะคะลูก งอเอเง งอเอเง ก็ไม่มีความหมายเหมือนกันนะคะลูก ต่อไปเรามาดูพยางค์ที่มีความหมายกันค่ะ พยางค์ที่มีความหมายนะคะ เช่น ขา ขา ขออาขา นะคะ เงา เงา งอเอาเงา นะคะ เป็นต้นนะคะ ต่อไปเราไปดูความหมายของคำกันดีกว่าค่ะ คำหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมาย อาจมีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้ อีกครั้งนะคะ คำหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมาย อาจมีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้นะคะ เด็กๆคะ เรามาดูตัวอย่างของคำที่มีหนึ่งพยางค์กันค่ะ คำที่มีหนึ่งพยางค์เช่น เกา นะคะ เกา โค จอ เท วัว นะคะ คำเหล่านี้นะคะเป็นคำที่มีหนึ่งพยางค์ค่ะ ต่อไป คำที่มีสองพยางค์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประตู หน้าต่าง ดินสอ ตลาด จมูกนะคะ คำเหล่านี้นะคะก็เป็นคำที่มีสองพยางค์นะคะ ต่อไปสามพยางค์บ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นาฬิกา ตุ๊กตา วิทยุนะคะ และคำที่มีสี่พยางค์นะคะ ก็จะมีคำว่าผู้อำนวยการนะคะ พิจารณานะคะ คำเหล่านี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายพยางค์นะคะ ก็มีตั้งแต่หนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้นะคะ การนับจำนวนพยางค์ของคำแต่ละคำนะคะ ให้เด็กๆนะ พิจารณาจากคำอ่านของคำนะคะ เช่น ตะกร้านะคะ ตะกร้า อ่านว่า ตะกร้านะคะ อ่านว่า ตะกร้านะคะ เด็กๆก็ในหนึ่งคำใช่ไหมลูก เวลาหนูอ่านนะคะ แล้วเวลาคุณครูถามว่า เอ๊ะ คำคำนี้ค่ะลูก มีกี่พยางค์ เด็กๆก็สามารถนับได้เลยนะคะลูก นับจากไหน นับจากคำอ่านค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ จามจุรีนะคะ จามจุรีอ่านว่าจามจุรีนะคะ หนูก็นับได้เลย จามจุรี ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็สามารถตอบคุณครูได้เลยว่า จามจุรีนะคะ มีพยางค์ทั้งหมดสามพยางค์ด้วยกันค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะลูก นักเรียนสามารถนะคะ นับนิ้วนะคะ นับได้เลยนะคะลูก มันก็จะง่ายนะคะ ในการพิจารณานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูลักษณะของคำกันบ้างนะคะลูก ลักษณะของคำนะคะ คุณครูก็ได้แบ่งออกเป็นสามแบบสามประเภทด้วยกันนะคะ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ คำที่ประกอบจากพยางค์ที่ไม่มีความหมาย คำที่ประกอบจากพยางค์ที่ไม่มีความหมายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พยางค์ที่เปล่งออกมานะคะลูก มันจะไม่มีความหมายนะคะ ในพยางค์แต่ละพยางค์นะคะ มันจะไม่มีความหมาย แต่พอนำมาประกอบกันนะคะ มันก็มีความหมายทันทีนะคะ เช่น กีฬานะคะ กออีกีเนี่ยค่ะลูก ไม่มีความหมายนะคะ เป็นพยางค์แรกที่เปล่งเสียงออกมาใช่ไหมคะ พยางค์ที่สองค่ะ คือลา ลอจุลาสระอา ก็ไม่มีความหมายเช่นกันนะคะ พอนำสองคำไอ้สองพยางค์นี้นะคะ มาประกอบนะคะ ก็ได้เป็นคำนะคะ คือคำว่ากีฬานะคะ กีฬาก็คือการเล่นกีฬา คือการกีฬาชนิดหนึ่งที่พวกเรานั้นได้ออกกำลังกายกันนะคะ ต่อไปค่ะ สองค่ะ ลักษณะที่สองนะคะคือคำที่ประกอบจากบางคำมีความหมายนะคะและบางคำไม่มีความหมายนะคะลูกก็คืออะไรก็คือในคำคำนี้ค่ะจะประกอบกับพยางค์นะคะที่มีความหมายกับพยางค์ที่ไม่มีความหมายนะคะพอมารวมกันนะคะก็กลายเป็นคำที่มีความหมายนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะเวค่ะวอเอเวนะคะกับลออาลานะคะรวมกันกลายเป็นเวลานะคะเวตัวแรกนะคะไม่มีความหมายนะคะลูกแต่ลานะคะลาตัวนี้มีความหมายพอรวมประกอบกันกลายเป็นเวลาใช่ไหมคะก็มีความหมายขึ้นมาทันทีนะคะลูกและลักษณะที่สามค่ะ คำที่ประกอบจากพยางค์ต่างๆที่มีความหมาย แต่เกิดความหมายใหม่อ่าคำที่ประกอบจากพยางค์ต่างๆที่มีความหมายแต่เกิดความหมายใหม่นะคะยกตัวอย่างเช่นปากนะคะปากและกาใช่ไหมคะกาก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งตัวสีดำๆใช่ไหมคะลองเรียกกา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 นะคะเออพอนะคะพยางค์แรกกับพยางค์ที่สองนะคะมาประกอบรวมกันกลายเป็นคำว่าปากกาก็นะคะก็กลายเป็นอ่ากลายเป็นคำที่มีความหมายใหม่ทันทีนะคะง่ายไหมคะลูกง่ายมากๆเลยใช่ไหม เรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูก็ได้นำนะคะแบบฝึกหัดมาให้พวกเรานะคะได้ลองฝึกทำดูนะคะทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะคะลูกห้าข้อนี้นะคะมีคำถามนะคะว่าอย่างไรกันบ้างเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะอ่านโจทย์นะคะแล้วตัวเลือกนะคะกกขคงนะคะให้นักเรียนได้เลือกกันนะคะ ใครนะคะจะตอบปากเปล่านะคะเวลาครูถามนะคะกอไก่ขอไข่ขอควายงองูอาตอบเดี๋ยวตอบพร้อมกันเลยก็ได้นะคะหรือนะคะใครที่ สามารถนะคะจดโจทย์ไปด้วยนะคะและคำตอบไปด้วยได้ก็ได้นะคะทำได้นะคะเด็กๆคะเรามาเริ่มนะคะทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ นะคะจงทำเครื่องหมายล้อมรอบอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่ง พยางค์ใดต่อไปนี้มีความหมาย พยางค์ใดต่อไปนี้มีความหมาย กอไก่ขอแองอแข็งขอแองอแข็ง ขอไข่คอแองอแคงคอแองอแคง คอควายงอแองอแงงงอแองอแงง งองู จอแองอแจงจอแองอแจงอ่าให้นักเรียนพิจารณาเลยนะคะลูกว่าข้อที่หนึ่งนั้นตอบอะไรนะคะแล้วสามารถตอบขึ้นมาได้เลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ พยางค์ใดต่อไปนี้ไม่มีความหมาย พยางค์ใดต่อไปนี้ไม่มีความหมายกอไก่ค่ะกอนกรกอนกรขอไข่ค่ะสอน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  คอควายค่ะวอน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 และงองูค่ะถอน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 ตอบได้เลยนะคะลูกง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สาม คำว่ากระยาศาสตร์มีกี่พยางค์คำว่ากระยาศาสตร์มีกี่พยางค์เมื่อสักครู่ครูก็ได้สอนวิธีการนับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูช้อยกันค่ะมาดูตัวเลือกนะคะกอไก่ค่ะ สองพยางค์ขอไข่สามพยางค์คอควายสี่พยางค์งองูห้าพยางค์ค่ะ สองพยางค์สามพยางค์สี่พยางค์ห้าพยางค์นะคะตอบได้เลยนะคะลูก ข้อที่ สี่ค่ะ คำในข้อใดมีสี่พยางค์ คำในข้อใดมีสี่พยางค์ กอไก่ ปลอกหมอน ขอไข่จักรยาน คอควายไม้แขวนเสื้อ งองูมหานคร ปลอกหมอนจักรยานไม้แขวนเสื้อ มหานครตอบได้เลยค่ะลูก ข้อที่ห้าค่ะข้อสุดท้าย คำในข้อใดมีสามพยางค์ คำในข้อใดมีสามพยางค์กอไก่เอกสาร ขอไข่สูตรคูณ คอควายอวัยวะ งองูมาฆบูชา เอกสารสูตรคูณอวัยวะมาฆบูชาตอบได้เลยนะคะลูกช่วยกันตอบเลยนะคะ เฉลยค่ะแบบฝึกหัดนะคะเมื่อทำไปเมื่อสักครู่นะคะลูกเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะข้อที่หนึ่งค่ะพยางค์ใดต่อไปนี้มีความหมาย พยางค์ใดต่อไปนี้มีความหมาย กอไก่แข็งขอไข่แข้งคอควายแงงและงองูแจงนะคะคำตอบคือแจงนะคะแจงหมายถึงขยายความกระจายนะคะกระจายขยายความนะคะเหมือนกับว่าแจกแจกแจงนะคะหรือว่าชี้แจงให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะลูกต่อไปข้อที่สองค่ะพยางค์ใดต่อไปนี้ไม่มีความหมายนะคะไม่มีความหมายนะคะลูกกอไก่กรขอไข่สอนคอควายวอนงองูถอนนะคะอ่าคำตอบคือกอไก่นะคะกอนกรนะคะไม่มีความหมายนั่นเองค่ะต่อไป ข้อที่สามค่ะคำว่ากระยาศาสตร์มีกี่พยางค์สอนนับไปแล้วนะคะคำตอบคือสามพยางค์ค่ะเวลานับนับจากคำอ่านใช่ไหมคะ กระยาศาสตร์ กระยาศาสตร์นะคะลูกดังนั้นนะคะคำว่ากระยาศาสตร์นะคะจึงมีสามพยางค์ค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ คำในข้อใดมีสี่พยางค์นะคะคำในข้อใดมีสี่พยางค์กอไก่ปลอกหมอนมีแค่สองพยางค์ใช่ไหมคะ ต่อไป จักรยานมีแค่สามพยางค์ต่อไปขอควายค่ะไม้แขวนเสื้อก็มีแค่ สามพยางค์นะคะและสุดท้ายค่ะ มหานครนะคะ มหานครมีเท่าไหร่เอ่ยมีสี่พยางค์นะคะ และข้อที่ห้าค่ะ คำในข้อใดนะคะมีสามพยางค์นะคะคำตอบคือ กอไก่เอกสารนะคะก็นับเลยค่ะเอกสารเอกสารนะคะขอไข่อะไรนะสูตรคูณนะคะก็มีแค่สองใช่ไหมคะต่อไปอวัยวะมีสี่นะคะมาฆบูชาก็มีสี่นะคะคำตอบนะคะ ก็คือกอไก่เอกสารนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะในหัวข้อเรื่องพยางค์และคำนะคะง่ายมากเลยใช่ไหมคะลูกดังนั้นนะคะ เด็กๆนะคะควรไปทบทวนนะคะทบทวนบทเรียนนะคะใครที่ไม่เข้าใจนะคะนักเรียนสามารถนะคะเปิดย้อนดูคลิปนะคะดูคลิปนี้นะคะแล้ว เปิดดูแบบฝึกหัดเมื่อสักครู่ที่สอนไปนะคะที่ได้อธิบายไปนะคะให้เด็กๆนะคะหมั่นทบทวนบทเรียนนะคะสม่ำเสมอนะคะเพื่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของพวกเราเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูนุ่นขอตัวลาไปก่อนนะคะลูกรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ